เราเมื่อเราพูดอะไรกับประชาชนแล้วต้องทำ ถ้าพูดไม่ทำไม่ได้ก็อย่าเพิ่ง
หวยที่ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเป็นหวยออนไลน์เรื่องของ คอคอดกละคลองไทยมันก็เป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาต่อไปข้างหน้าเพื่อเอาเงินเหล่านั้นมา ทำการ ช่วยเหลือคนไทยไม่ต้องเป็นหนี้ระยะยาวชั่วหลายชั่วโคตรเอาไว้ง่าย นะครับเกมการเมืองตอนนี้เบาลงเพราะมันเป็นห้วงเวลาของมัน นะครับ ม็อบที่บอกว่าจะมาไล่รัฐบาลตอนนี้ราคาน้ำมันการต่อสู้ของมหาอำนาจมหาอำนาจตอนนี้ที่รวมกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มที่เรียกว่าซัมมิตประชาธิปไตย จะทำให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงพอต่ำลงชั่วคราว สถานการณ์ก็จะกลับมารุนแรงหลังเทศกาลปีใหม่แล้วเสร็จนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นประเด็นทางการเมืองเศรษฐกิจแล้วก็สังคมนะครับประเด็นทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้โดยภาพรวมนั้น เรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองเป็นที่น่าจับตามอง นะครับและประเด็นที่น่าสนใจคือการเมืองมันเบาลงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมการเมืองมันเบาลง นะครับควรจะหนักขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ตั้งนโยบายหลายอย่างเลยนะครับ ก็คือว่าประกาศนโยบายไว้หลายอย่างมากนะครับ เช่น ค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท ปริญญาตรี สองหมื่น นะฮะ เงินเดือนขั้นต่ำนะฮะ ยกเว้นภาษี ห้า ปีเด็กจบใหม่ พ่อค้าออนไลน์ ยกเว้นภาษี สอง ปี ลดภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ บุคคลธรรมดา มีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับคุณเก๋เอาจริงๆ
ไม่มีเลยครับ
<laughs>
ไม่มีเลยครับ ผมก็ทวงถามว่า ผมทวงถามหลายครั้งว่าสิ่งที่คุณเคยสัญญาเอาไว้ในวันเลือกตั้งกับวันนี้ผ่านมาสองปีกว่า
อืม
ก็ไม่เห็นเลย แล้ว ประชาชนจะเชื่ออะไรได้อีกกับการเลือกตั้งครั้งหน้า
ก็ความจริงประชาชนเขาไม่เชื่อแต่ต้นแล้วเพราะสัญญาว่าจะอยู่ไม่นาน
อืม <laughs> ตอนนี้อยู่นานมากนะฮะ จะอยู่ต่อด้วยนะฮะ นี่ข้าวเท่าไหร่รู้ไหม ข้าว ราคาข้าวเท่าไหร่แม้ตอนเขาเลือกตั้งอ่ะ คุณเอ๋จำได้ไหม
ประกาศไว้ว่าเท่าไหร่ข้าว
เขา หมื่นแปดครับ ราคาข้าวนะฮะ
อืม
หมื่นแปดตอน
ตอนตอนนี้ตอนนี้เข้าตอนนี้ข้าวหอมมะลิเหลือแปดพันอันบางที่นะบางที่ขายได้แปดพันแล้วก็เงินชดเชยอีกตันละสี่พันก็ควรจะเป็นเอ่อก็เป็นหมื่นหมื่นสองพันหมื่นสอง
ตอนนี้เท่าไหร่ฮะ โอ้โห ฮะ อืม
โดยประมาณนะครับแม้ว่าอันนี้แต่ว่าที่ชดเชยสี่พันชดเชยสี่พันเนี่ย ตังค์ไม่มีฮะ มีหมื่นเดียวเพราะต้องใช้ประมาณแสนหนึ่ง หมื่นล้านหรือแสนขาดอีกเก้าหมื่นกำลังหากันอยู่
อืม
อืม
ก็อันนี้คือสิ่งที่ คือเวลานี้ผมคิดว่าเราต้องช่วยกันพรรคการเมืองทุกพรรค ถ้าหากว่า จะเสนออะไรเนี่ยขอให้รักษาคำพูด เพราะงั้นประชาชนจะผิดหวัง นะครับเพราะนั้นเราเราควรจะต้องกลับไปที่คือระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องเป็นระบบที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง เราเมื่อเราพูดอะไรกับประชาชนแล้วต้องทำถ้าพูดไม่ทำไม่ได้ก็อย่าเพิ่งพูดถ้าไม่แน่ใจอย่าเพิ่งพูด
กระบวนการวิเคราะห์ครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่สถานการณ์จะเริ่มนิ่งจะมีการขนม็อบ มา ขับไล่ นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานโดยเฉพาะรถสิบล้อ นะครับจะมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มม็อบที่จะมีการเคลื่อนไหวต่อต้าน นะครับการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เลี่ยงบาลีหลังจากศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำพิพากษาว่าการกระทำของม็อบที่เรียกว่าคณะราษฎรหกสามนั้นเป็นการกระทำความผิด นะครับในข้อหากบฏเป็นการต่อต้านระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขคำพูดวาจาภาษา ของเขา ตอนนี้ก็อ้อนวอนเขียนจดหมายขอร้องศาลขอให้มีการปล่อยตัวอยากจะกลับไปเรียนหนังสือไม่ว่าจะรุ้งหรือว่าเบญจาเบญจาศาลพิพากษาจำคุกไปแล้ว นะครับยากละงานเนี่ยจำคุกเด็ดขาดไปแล้ว นะครับเพราะว่าไปละเมิดอำนาจศาลในขณะที่รุ้งก็เขียนจดหมายนะครับเพื่อที่จะขอให้มีการปล่อยตัวบอกว่าอยากจะให้เป็นไปตามข้อเรียกร้องของต่างชาติอย่างองค์กรเอกชนอย่างแอมเนสตี้นะครับเพื่อปล่อยเธอนะและพรรคพวกนะฮะออกจากเรือนจำอยากจะกลับไปเรียนหนังสือและคราวนี้ นะครับประเด็นที่น่าสนใจฮะการเคลื่อนไหวของทักษิณชินวัตรยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ประเด็นทางการเมืองตอนนี้ทำไมมันเบาลง นะครับฝ่ายค้านก็เตรียมที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแบบไม่ลงมติ นะครับซึ่งเขาเชื่อว่าเกมตอนนี้มันจะร้ายแรงและหนักหน่วงกว่าเดิม ไม่เชิงงานสังเคราะห์ หลักรัฐบาลเดินตอนนี้จับปล่อยสาวผู้บงการ ตอนนี้เราคงเห็นกระบวนการทางความคิด ม็อบที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ปลายทางไม่หนีก็ติดคุกแกนนำไม่หนีก็ติดคุกตอนนี้เราคงเห็นแกนนำหลายคนหนีออกนอกประเทศเราคงเห็นแกนนำหลายคน นะครับติดคุก และเรากำลังจะเห็นผู้บงการหลายคนกำลังมีข่าวว่าจะหนีออกนอกประเทศและมีแนวโน้มว่าจะติดคุก นะครับ สถานการณ์ตอนนี้แมวบ่อท่าหรือยังยังละฮะ เขารอเวลาเขารอเวลา แต่เกมตอนนี้เขาปลุกติดหรือไม่ปลุกกระแสติดหรือไม่ปลุกไม่ติดละ เขาประเมินสถานการณ์ว่าในเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสี่ข้ามถึงปีหกห้านั้น ถึงเดือนมกราคมปีหกห้า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะล้ม กลยุทธ์ทางการเมืองพยายามเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะฮะบอกว่าปลายยกของมันเนี่ยเราจะเห็นตัวละครตัวจริงผู้บงการจะโผล่ขึ้นมาสุดท้ายโผล่ขึ้นมาจริงๆบังเอิญมันฟลุก และก็เร่งปฏิกิริยาการการเมือง แต่ผมอธิบายเชิงงานสังเคราะห์ว่ายิ่งทำยิ่งประจานตัวเองยิ่งทำยิ่งเจ็บยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ วันนี้ข้อกล่าวหาต่างๆของเขาโดนมากขึ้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 นเรื่อยๆรวมทั้งยิ่งลักษณ์ก็โดนมากขึ้นมากขึ้นโดนแจ้งข้อกล่าวหาบ้างถูกพิพากษาบ้างมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวัน คนใกล้ชิดของเขาก็ถูกพิพากษาถูกดำเนินคดีตามกฎหมายก็พิพากษาปึ้งปึ้งปึ้งมาเรื่อยๆเราคงเห็นตัวละครปรากฏการณ์เหล่านี้ในเชิงนัยยะทางการเมืองมากขึ้นมากขึ้น ส่วนคนที่อยู่ในประเทศ ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์กำลังได้รับผลกรรม นะครับตอนนี้เขาบ่อท่าหรือยังเขายังไม่บ่อท่าเขายังสู้ต่อเขาส่งลูกเขามาสู้ต่อนั่นหมายความว่าเกมมันจะเป็นอย่างไรเขาเตรียมที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในช่วง เดือนมกราคม แบบไม่ลงมติมันจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงไหมไม่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงมันจะทำให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ล้มไหมไม่ล้ม นะครับบอกว่าจะมีการยุบสภาเกิดขึ้นไหมไม่เกิดการยุบสภาเกิดขึ้น นะครับโดยส่วนใหญ่สส ในสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลทุกคน ไม่ต้องการให้มีการยุบสภาเพราะไม่อยากให้มีการเลือกตั้งใหม่ เพราะไม่ต้องการที่มาเสี่ยงอีกรอบ ว่าตัวเองจะรับเลือกตั้งหรือแพ้เลือกตั้ง เกมในสภาผู้แทนราษฎรประกอบกับที่สำคัญก็คือว่าการอภิปรายในครั้งนี้เนี่ย ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมเนี่ย ฝ่ายค้านประเมินโอ้มันจะร้อนแรงไม่ไม่ร้อนแรงแล้วเรื่องหรอก เพราะอะไรฮะ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ยความชอบธรรมของฝ่ายค้านหรือฝ่ายต่อต้านมันน้อยลงน้อยลงน้อยลง ยุคปัจจุบันที่เรียกว่า New Media คนเริ่มเข้าใจว่าหนึ่งกระบวนการล้มเจ้ามีจริง สองการเคลื่อนไหวของม็อบการเคลื่อนไหวของเยาวชนการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนต่างๆเป็นทฤษฎีทางการเมืองที่มีนักการเมืองให้การสนับสนุน เป้าหมายสูงสุดของนักการเมืองของพรรคการเมือง ที่กำลังสู้กันตอนนี้ มีเป้าหมายสูงสุดในการแย่งชิงอำนาจ เขาบอท่าหรือยังยังแต่สิ่งที่เห็นในระหว่างนี้ ธันวาถึงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ที่เขาบอกว่ารัฐบาลจะล้ม นะฮะโอกาสจะล้มมีไหมน้อย น้อย นะครับ นั่นหมายความว่าอย่างไรมันเบาลงเพราะอะไรความชอบธรรมเขาน้อยลง จังหวะเวลามันไม่ได้ ประกอบกับช่วงสิ้นปียากเลยแหละต้องหลังนู่นน่ะหลังวันที่สิบห้ามกราคมน่ะการเมืองที่จะกลับมาหนักขึ้นอีกรอบแต่มาถึงขั้นถึงล้มรัฐบาลหรือยัง ก่อนหน้านี้พยายามเล่นทุกอย่างแบ่งแยกศัตรูสามปอแตกกันคนใกล้ชิดเล่นงานธรรมนัสธรรมนัสต้องไปจัดการตรงนั้นธรรมนัสจะต้อง เป็นไงฮะไปไปมาสื่อก็เขียนกลับเป็นเป็นเรื่องของการป่าหีไม่ใช่เรื่องจริงเห็นไหมทุกอย่างมันกลับตระปัดหมด ทำไมเป็นแบบนี้ ตอนนี้ก็มีข่าวลือจะยุบสภาเกิดขึ้น มันเป็นเกมมันเป็นเกมการเมือง ประชาชนถ้าสนใจการเมืองต้องเข้าใจการเมืองอย่างลึกซึ้งสิ่งที่ผมพูดมามันฟลุกฟลุกฟลุกมาเรื่อยๆเนี่ย มันมีเหตุและผลทั้งเชิงทฤษฎีทั้งภาคปฏิบัติการสิ่งเหล่านี้เรียกว่ากลยุทธ์การเมืองการปกครองมันจะมีชั้นล่างชั้นกลางและชั้นสูง มันสลับซับซ้อนยอกย้องจนอุบาย สิ่งเหล่านี้คือบทเรียน สิ่งเหล่านี้คือเหตุการณ์จริง ที่เกิดขึ้นสถานการณ์จะเบาจะเบาช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่จะหนักจริงๆหลังสิบห้า มกราคมแต่ในเชิงงานสังเคราะห์จะทำให้รัฐบาลล้มไหมไม่ล้มหรอก ไม่ล้ม พลเอกประยุทธ์จะอยู่ได้ไหมอยู่ได้ แต่จะมีปัญหาเรื่องของต่างชาติเข้ามามีบ้างแต่ก็ไม่ทำให้เกิดการล่มสลายเกิดการเปลี่ยนแปลงกันเป็นไปไม่ได้ นะครับถ้า เขาแม่นยำในยุทธศาสตร์แม่นยำเดินตามเป้าหมายไม่มีทางที่เหลือตอนนี้มันเป็นการแก้ไขปัญหา เฉพาะหน้าเล็กๆน้อยๆเดินเกมไปข้างหน้าเรื่องของคาสิโนที่จะทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย เรื่องของ หวยที่ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเป็นหวยออนไลน์เรื่องของ คอคอดกละคลองไทยมันก็เป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาต่อไปข้างหน้าเพื่อเอาเงินเหล่านั้นมา ทำการ ช่วยเหลือคนไทยไม่ต้องเป็นหนี้ระยะยาวชั่วหลายชั่วโคตรเอาไว้ง่าย นะครับเกมการเมืองตอนนี้เบาลงเพราะมันเป็นห้วงเวลาของมัน นะครับ ม็อบที่บอกว่าจะมาไล่รัฐบาลตอนนี้ราคาน้ำมันการต่อสู้ของมหาอำนาจมหาอำนาจตอนนี้ที่รวมกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มที่เรียกว่าซัมมิตประชาธิปไตย จะทำให้ราคาน้ำมันนั้นต่ำลงพอต่ำลงชั่วคราว สถานการณ์ก็จะกลับมารุนแรงหลังเทศกาลปีใหม่แล้วเสร็จนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเฮารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าสิวิไล เพราะจานชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจห้องเฮาว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่บัดใจทาสเขา แต่ก่อนนี้มีแค่แดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา ปั้นออกฮบประวันภัยมอบความเป็นไทยมาฮือเฮาแต่ครั้งมานการเก่าจาดเฮาปั้นห้องจาดไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังตาก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเฮาควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังห่วมใจ ช่วยกันต้มไทยคือห่มเย็นมาเดี๋ยวนี้ไทยดีเด่นห่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ก็ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาชาติไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคง ถ้าทองไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเจือเฮายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้าน เมืองนอง อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นก็ใหญ่ในบุรพา ก็ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาชาติไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเจือเฮายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน